สาหรับวันนี้เป็นวันพระที่ว่าเป็นวันสาคัญวันหนึ่งขมันดาพุทธบริษัทคําว่าวันพระแปลว่าเป็นวันที่สร้างความประเสรศิฐพระนี่แปลว่าประเสรศิฐคือสร้างความดีของจิตในวันนี้เราก็มาทบทนกําลังจิตของเราดีกว่า ว่าจิตแห่งความเป็นพระพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าควรจะตัดสังโยคสิบประการได้เป็นที่สุดนี่อย่างน้อยก็ควรจะตัดสังโยคสามประการให้ได้แตาว่าเราตัดสังโยคสามประการไม่ได้ท่านกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีคติไม่แน่นอนก็เลยเรียกว่าไม่ใช่พระ ยังเป็นสมมติสองยังเป็นสมมติสาวกยังไม่ได้สาวกแท้สาวกก็แปลว่าผู้รับฟังคือได้แต่ฟังอย่างเดียวไม่ได้คิดไม่ได้จำไม่ได้ปฏิบัติตามสาสมมติสองก็หมายความว่าเป็นผู้อยู่ในกลุ่มตัวอยู่ในกลุ่มแต่ใจยังไม่ใช่ นี่เป็นอนาพระพุทธเจ้าจะทรงเรียกเราว่าพระได้ก็อย่างเร็วที่สุดละสังโยในสาประการวันนี้เรามาทบทวนกำลังใจของเราว่าผลเรื่องการปฏิบัตนะิทำอะไรได้แน่นอนบ้างสังโยชนสามรสังโยนิสิบรายการคือหนึ่งสกายทิฏฐิมีปัญญาเห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่สัญญาเมื่อคืนนี้เราพูดกันเรื่องสัญญาแต่วันนี้เราพูดกันด้วยปัญญามีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงว่าแต่าภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราจิตเราไม่เกาะในร่างกายถือว่าร่างกายมีสภาวะเกิดขึ้นในเบื้องตน้น ้วเ,เสื่อมไปเปลี่ยนแปลงไปในแท่งกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นเรือนร่างที่จิตอาศัยชั่วคราวเราไม่เชิดไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรานเนื้นร่าก็ไม่เสียใจเราไม่ดีใจแนะไม่ดีใจเมื่อความสวยสดก็งามความเปล่งปลั่งมันปรากฏ เราจะไม่เสียใจเมื่อการสุดทรงของร่างกายเข้ามาถึงเราจะไม่มีความอะไรเมื่อร่างกายมันจะต้องตายอารมณ์อย่างนี้มีกระทันต์หรือย่างถ้ายังมีถ้ายังไม่มีก็ลองถอยหลังไปนิดาอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ว่ารหัน ถ้ายังไม่มีถอยหลังไปหน่อยให้มันเบาไปคนนั้นว่าเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเราจะต้องตายเรามีความไม่ประมาทในชีวิตทุกขณะจิตทุกวันทุกเวลาคิดไว้เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงมันจะตายมาอะไรก็ได้ หาเวลาแน่นอนไม่ได้ยังไง,งไงเราก็ตายแน่อารม์อย่างนี้มีกับท่านบ้างหรือเปล่าถ้าอารมอย่างนี้มีเราก็จะรู้ได้ว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้สารวมทั้งกายทั้งวาจาแดะใจสารวมกายไม่เอากายไปสร้างความเป็นโทษให้แก่บุคคลอื่น สังรวมวาจาไม่ใช้วาจาเป็นเพื่อเสียดแทงใจของบุคคลเด่นสัรวมใจคือใจน้อมอยู่ในคนสนตลอดเวลาไม,ม่เป็นอาการของบ,บคุคคลเห็นว่าร่างกาย,ยขยงเราจะต้องตายไม่มีความประมาทในชีวิตทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรารู้ว่าการตายมันมีทางเป็นสองทางด้วยกันคือทางของความทุกข์และทาง,งความสุข นี่คนที่มีความรู้สึกตัวว่าจะตายเนี่ยเขาเลือกหาทางของความสุขไม่ทางของความทุกข์จึงได้พยายามสํารวมกายสํารวมวาจาสํารวมใจให้อยู่ในขอบเขตของความดีคำว,ว่าสํารวมนี่แปลว่าระวังระวังไม่ให้กายมันชั่วระวังไม่วาจามันชั่วระวังไม่ให้จิตมันชั่ว นี่เป็นลักษณะของบุคคลที่คิดว่ารู้ตัวเราจะตายมีความไม่ประมาทเมื่อไปไม่ประมาทตรงไหนไม่ประมาทต,น,าตนยอมรับนับถือคือไม่สงสัยในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคําว่าคําสั่งก็หมายถึงพระวินัยหรือว่าศีลเราเป็นผู้ไม่ปกครองในศีล ินัยทุกข้อนะจะใช้คําว่าข้อนี้เล็กน้อยละเมิดไม่เป็นไรอย่าไปคิดอย่างนั้นทุกข้อของพระวินถ้าเราละเมิดลงนรกด้วยกันเท่านั้นหมดไม่แม้แต่จะลงเบาจะลงหนักเท่านั้นขั้นอัมบัดปานาธิบัตเราก็ไปเอเวจีได้แค่วาจาเสียเราก็ไปเอเวจีได้ตัวอย่าง กินปลาทองเป็นต้นจะไว้พูดก,กันในเรื่องของวินยัยเราจะหาตัวอย่างมาให้ฟังว่าแค่วาจาเสียเนี่ยเราไปเวจีได้สบายไปแล้วขึ้นมาเป็นปลากับตายจากปลาไปเวจีใหม่นี่เป็นอันว่าวินัยก็คือสิลศีิก็คือวินยัยนี่เป็นคำสั่ง ไม่สงสัยในคําสั่งขอโอ์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าคําสั่งมีความสำคัญ <c oughs> ถ้าเราปฏิบัติได้ตามนั้นก็ชื่อว่าเข้าถึงผิวความดีในพระพุทธศาสนาแล้วก็ไม่สงสัยในคําสอนขอโอ์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคําสอนหมายถึงธรรมะปฏิบัติ เราพยายามสร้างอาธิจิตสิคขาทำจิตให้เข้าถึงชานสมาบัติปลดเรื่องนิวนต์ห้าประการได้ทำฌานสมาบัติให้เกิดนี่เียกว่าพยายามปฏิบัติตามคำสอนนี่เป็นตัวต้นแต่หลังจากนั้นเมื่อควบคุมอารมณ์จิตยอย่างนี้ ยอมรับนับถือความดีในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าขาเข้าถึงศีรับประบปรามาดคือไม่โลภกรรมศินรักษาสินด้จิตบริสุทธิ์มีศินเป็นสมุทเฉดคำว่าสมุทเฉดคือรักษาศินแน่วแน่ยิ่งกว่าชีวิต แม้ว่าตัวเราจะพึงตายก็ยอมตายดีกว่าจะยอมให้สิงขาดที่หมายนีว่าทําให้สิงขาดโดยเจตนาที่จะหักล้างฐานชีวิตของบุคคลอื่นโดยเจตนาคือประสงค์้ายถ้าเป็นการบังเอิญนี่ยั้งเผลอขาดเจตนาอันนี้ไม่ถือว่าขาดในขอน้อนี้หมายความเดินบรนที่สูง คนเดินมาข้างล่างไม่เห็นทำของหนักหนัก,นกตกลงมาทุกคนข้างล่างตายอย่างนี้ไม่ถือว่าสิงนขาดในข้อนี้เพราะขาดเจตนาเพราะเราไม่เห็นข้อนี้ถือเจตนาสำหรับสิ่งนี้ข้อึงถือเจตนาเป็นสำคัญสำหรับพระรวัตสำหรับพระบางสีขาบทมีเจตนาบางสิขาบทไม่มีเจตนาไม่มีเจตนาก็ปรับเป็นโทษ เป็นอนุว่าเราพยายามบรรเทาสัญญาตสามรายการเฉพาะอ,อย่างยิง่งคำว่าบรรเทาก็ได้แก่สกายาติติตัวต้นเอาแค่เบาๆมีความรู้สึกตัวเสมอว่าเราจะตายเมื่อจะตายเราก็ไม่ประมาทในชีวิตใช้ปัญญาพิจารณาประธรรมคำสั่งสอนองสมเด็จประธรมสามิตรไม่ใช่สัญญานะปัญญา พิจารณารู้ตามความเป็นจริงว่าทำดีได้ผลดีคือความสุขใจทำชั่วแล้วผลผลชั่วคือความทุกข์ใจสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามเราไม่ทำสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงส่งเสริมเราทำพอใจในความดีเรามีศิลนห้าบริสุทธิ อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบันนี่แปลกายเขาสังโย์สำหรับประสรูดาบันนี่ต้องพูดเป็นสองทางอารมณ์ของประสรูดาบันที่เข้าถึงแล้วอารมณ์ที่ทรงจริงๆคือมีความเคารพในพระพุทธเจา้ามีความเคารพในประธรรมมีความเคารพในประสง์มีสิห้าบริสุทธ อย่าลืมนะว่าเราต้องไม่ไม่ลืมความตายกิเลสทั้งหลายยังอยู่ครบถ้วนราคะโทสะโมหะยังมีแต่ว่าไม่ละเมิดสิ่งนี่แปลการของประโสดานบันมันรักไม่กันแต่มันพูดไม่ได้แสดงทางการไม่ได้นี่รักระหว่างเพศยาเจรวยไม่กันแต่ไม่โกงเขาได้ด้วยความสุจริตก็เอา มันโกรธเป็นกันผูกโกรธไว้แต่ไม่ทำเกรงว่าจะละเมิดสิ่ย้รักในความสวยสดงามแต่ไม่ลืมความตายคิดว่าสวยเท่าไรก็ตามมันก็ตายแต่ก็ยังชอบสวยอยู่นี่เป็นอาการของปัโสดาบ,บันตอนนี้สำหรับว่าท่านพระสกิทาคาม,มีก็มีอารมณ์เสมอกัน แต่ว่าสกิทาคามีนี่มีสมาธิสูงขึน้นพระโสดาบันท่านกล่าวว่ามีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยถ้าพูดตามภาษาพระผู้ใหญ่ที่เรียกว่าของเด็กเล่นมันเป็นของธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรสําคัญถ้าว่ามีกําลังสมาธิเล็กน้อยคือมีกําลังสมาธิแค่ปฐมชายก็เป็นพระโสดาบันได กำลังไม่ใหญ่ปัญญาก็เล็กน้อยก็ยังรักชาวบ้านเขาอยู่นี่มันจะมีปัญญามากยังไงแต่รักแต่รักอยู่ในขอบเขตของศิลไม่ละเมิดศินยังอยากรวยแต่ว่าไม่ละเมิดศินยังโกรธแต่ไม่ละเมิดสินยังหลงแต่ไม่ลืมความตายน,นี้มาพระสกิธาธรมี ท่านบอกว่าบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงแล้วสกิทาคามีจะบรรเทาได้ยังไงนี่แล้วก็หันไปดูกําลังใจของประโสดาบันก่อนคนที่เข้าถึงความเป็นประโสดาบันนี่ดูไม่ยากเราจะเห็นว่ามีความนอบน้อมต่อพระธนตรายจริงๆแต่อย่าลืมนะพระสดาบันสมัยพระพุทธเจ้า ท่านยอมรับนับถือแต่ภระดีเท่านั้นพระเกเก๊ดีไม่ดีทั้นขับออกจากบ้านอย่างัอย่างกับท่านนาิวินิกาอุมาศกท่านขับสุธรรมเทนออกจากบ้านทันทีทศนายการไม่ดีปลายกฏทิรรมพิีใน อย่างเพนางวิสาขามาหาบาสิกาขับพระแก่สองโอออกจากบ้านไม่ใส่บาตรไม่กินที่มานินทาพลวพุทธเจ้าให้ฟังนี่เป็นอันว่าจะเรียกว่าพระสูตราบันให้เราโกลหัวห่มพระเหลืองเขาจะไหวมันไม่แน่เขาเป็นระถ้าเรายังเป็นเปรตอยู่นีนน่เขาไม่ไหว นี่มาอารมณ์ของพระสีธาพระโสนดาบันเราจะเงียตได้ง่ายอีกอันหนึ่งก็คือพอใจในการบริจาคทานไม่จิตสงเคราะห์มีใจชื่นบานในโอกาสที่เราได้ให้ทานนี่แหละการพิสูจน,น์ได้จากพระโสนดาบันสมัยพระเจา้าทุกท่านเป็นผู้หนักอยู่ในทานมีจิตน้อมบริการสงเคราะห์พาะมีพรหมีหันสีไปจำใจ ที่มาดูพระสกิทาคามีท่านบอกบรรเทาความโลภจะได้แตเพระวัาเมื่อจิตเข้าถึงความเป็นบระสุดาบันแล้วมีพระมีหารสีส่ทตัวให้ทานหนะักไอตัวให้ทานมันตัวตัดความโลภในปัญจริยาการตัดความโลภเมื่อความการตัดความโลภในการให้ตัวเริ่มมีความอิ่มตัวขึ้นมาบ้างก็เป็นพระสกิทาคามี ส้มแัแบ,บความโกรธของพระสีทาคามีนอกจากจะมีพระพมิหัรสีเป็นเครื่องคุมจิตแล้วก็มีอภัยทานพระนาคามีก็ยังมีความโกรธพระโสดาบันโกรธยังค้งโกรธไว้่อนานแต่พระสกิทาคามีนในโกรธเช่นกันแต่มีอารมณ์จิตให้อภัยไม่ใช่โกรธเดียวนั้นให้อภัยเดียวนั้น แล้วก็ยังขังอยู่บ้างเล็กๆในน้อยจะมีเวลามันแค่เบาบางไม่ใช่หมดพ็ม,มีความรู้สึกถอยหลังเขาไปได้บอกเออเราจะไปโทษไปโกรธเขาทําไมไอ้คนที่ทําให้เราโกรธไม่ชอบใจในี่เป็นคนบ้าไม่ใช่คนดีเพราะบ้านในกิเลสตัณหาปายทานอโศสกรรมเราไม่ถือคนบ้าแล้วไม่ว่าคนเมามันจะด่ามันจะว่ามันจะนิทายก็ช่างหพรมัน เราไม่ได้เจ็บไม่ได้แสบไม่ได้เ,เดือดร,ร้อนอะไรทั้งหมดพอนนี้สุดใจก็สะดดตัดจากอารมณ์ที่เาเรียกว่าพยาบาทเสียได้ใจก็มีความสุขแต่ก็ยังมีอารมณ์ต่อสู้อยู่บัรนเท่าความหลงตอนนี้เราก็มุ่งไปดูสกายทิฏฐินอกจากจะเห็นว่าร่างกายมันต้องตายแล้วมีความรู้สึกจับจิต โดยใช้ปัญญาพิจารณาวราา่างกายนี่เขาสร้างโดยอะไรนี่เขาสร้างด้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟถ้ามันสะอาดแล้วสกปรกมันก็สกปรกถ้าสกปรกมันทรงตัวอยู่ไหมมันไม่ทรงตัวนมันแก่มันเปลี่ยนแปลงพัะทุวันมันเป็นเหตุนำมาเป็นความทุกข์ไม่สุดมันก็ตาย มันทวารการความหลงในร่างกายเส้นได้ด้วยสายสกายทิถีเป็นสําคัญถ้าสุปกรรมฐานเป็นสําคัญแต่ก็ยังไม่หนักนะักเราจะการแต่งตัวสวยงามลงเราจะการติดสีสันวันณะลงก็ตั้งอย่างติดอยู่พอรู้ตัว,วแต่งไปเท่าไหร่มันก็แค่นั้นที่่ะแต่งกันบ้างกับกันความเกิ้อเขิน กันสังคมเขาเกิดความรังเกียจเท่านั้นทําไปเพื่อเหมาะสมกับสังคมนี่เป็นอารมณ์ของพระสิธ,ธาคามีสองพระนี่สองพระหนึ่งพระโซนดาสองสิธ,ธาคาลองบัดจิตคนท่านดที่ไปได้แต่เบียงอยู่ตรงไหนบ้างอาว่ากันต่อไปอนิ พอ,อถึงพระนาคามีอน,นี้องคมเส็จพระินสีกล่าวว่าไปอาทิจิตแล้วอาทิจิตตอนนี้ต้องมีรมเข้มแข็งจริงๆในเรื่องการสงสารแข็งตรงไหนถามว่าแข็งทุกวันทุกเวลามบอกก็ต้องตอบไม่แน่มันแข็งอีกตอนที่เข้าโจมตีกับกรรมชันทะกับปฏิฆะสองอย่าง ดีไ,ม,ดไม่ดีมันเข้มเข้มแข็งจริงๆเป็นสามสี่ 3, นาทีตัดก,กิเลสสมรการได้คือพิจารณาในอสุปสัญญาในสุปรกรรมฐานกับกายกาตาโนสติจึงเกิดมีอรมณ์ทรงตัวเป็นนิปิทายานเห็นร่างกายคนณสัตว์มีสภาพเหมือนศพมีความรังเกียดตัวเราก็น่าเกลียดตัวชัวบ้านคน่นาเกลียดตัวใส่นคนนาเกลียดประสุขปกโซโหมด มันเกิดอาการเสียสเอียนใจร่ามกันนั่งกำลังใหญ่รูปสกายยิติธิก็ปรากฏขึ้นมาในจิตไอ้ร่านกายได้ไม่ใช่สุขภระกองเรามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยมันอยู่ช่วคราวไม่เช่ามันทางเราก็ไปอารมณ์ใจเลยนึกว่าโอ,อ้นนี้อะไรจะไปโง่ไปรักใน,นระหว่างเพศนี้มันมีประโยชน์ ไปของสุกปรกโสโภคกรมาประคับประคองแล้วก็มาสร้างความทุกข์เพิ่มเติมจากกำลังจิตท,ทำจิตใจให้ใหแนบสนิทกับความชั่วในแม่เอาแล้วเลิกอารมณ์ขาดเด็ดจ,จกากรกรรมฉันทะหมดความรู้สึกในเพศเรื่องของเพศตัดยกย่อยกันไปไม่มีเป็นผู้มีสุจิตแห้งแล้ว อารมณ์รู้สึกในการสัมผัสระหว่างเพศเราหน้ารักหน้าชมหน้าพิศสมัยไม่มีหมดแล้วก็มีอารมณ์เข้มแข็งเข้าม,มาตัดเข้าม,มาตัดกลัวความกลักลับความเยมบาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมณ์ปฏิฆะที่มาเข้าม,มากระทบใจที่เราไม่ชอบใจตัดเส้นได้ด้วยกําลังของพระมีหานสี่หรือกระสินสี่ตามที่ถึกสาม,มา ให้พ้กสินสีหที่ว่าเรมีหารสีที่ึะสามาเข้าประสาทหารกำลังใจให้จิตตัดความโกรธเรยกว่ากดความโกรธให้จมลงไปล้าตัดเส้นได้ด้วยกำลังวิปัสสนาญาณคืออริยสัจเห็นว่าความโกรธนี้เป็นปัใจจัยแห่งความทุกข์ที่เราโกรธก็เพราะอาศัยตัณหาเป็นตัวนำตัณหาเป็นตัวเหลยกขี้อยาก อยากจะดีกว่าเขาอยากจะเด่งกว่าเขาอยากจะประเสริฐกว่าเขาอยากจะชนะเขาตัวอยากตัวนี้มันเป็นความเลวนี่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเป็นให้ปัจัยเกิดมาณทีตัวที่ตนคนเรามันก็แค่คนสัตว์มันก็แค่สัตว์สัตว์กับคนมันก็เหมือนกันก็มีความเกิดขึ้นมีความเปลี่ยนแปลงมีความตายเหมือนกันไม่เกิดแก่เจ็บตาย วางอารมณ์เช่นได้ว่าเลิกโกรธก็ดีกว่าไอ้คนเราไม่ต้องไปฆ่าหรอกแล้ก็ตายทุกคนไม่ต้องไปคิดประทุษร้ายประหัตประหารนันเขาก็ทุกอยู่แล้วเราแค่ใจของเรายังคุมไม่ไหวยังมีทุกเจ้าแบกไปทุกข์เข้าไปยุ่งคนอื่นมันก็ทุกคนใหญ่ในรายการหนึ่งการโกรธก็โกรธที่ร่างกายไม่ได้โกรธที่ใจเราไปคิดประทุษร้ายแล้วก็ประทุษร้ายที่ร่างกายไม่ได้คิดประทุษร้ายใจ เนื้อแท้ที่ทําให้เราไม่ชอบใจก็คือใจของคนนั้นไม่ใช่ร่างกายร่างกายมีสภาพเป็นคนเท่านั้นทําไปตามคําคสั่งของจิตนี่ถ้าเราโกรธเราทำร้ายเราทําผิดแล้วคนเลยโกรธให้อภยัยถ้าอนาคามีนี่ไม่มีการให้อภยัยพระสกิทาคามีมีอาการให้อภยัยถ้านาคามีนี่เฉยๆใจสบาย เพื่อว่ามาก็มันก็ว่าหัต่อชมก็ชมหัต่อจะนินทาว่าร้ายก็นินทาหัวต่อไม่มีความรู้สึกสะเทือนหมดหมดจริงๆหมดความรู้สึกทั้งความรักในเพศค,คือมีน้ําอสุจิแห้งแล้วด้วยหมดความโกรธไม่มีความเยื่อใหญ่ในสภาวะในการนินทานนเลยสรเสือนี่ว่าแค่นาคามีก็พอ พอแล้วมันเหลือกําลังของแท่งก็เหมนความจริงมันก็ไม่อยากถ้าเรารักซืีอจริงๆไอ้ตำราที่เบทวนมันมีที่วัดเราเสียงที่พบทวนมันมีที่วัดเราวัดเราเนี่ยจะยิงกันแห่วนนันหลายเวลาตำราก็มีไว้สําหรับดูเสียงก็มีไว้สําหรับฟังแต่ว่าเราสามารถชําระความชั่วของจิตแต่หรืยอยัง ได้แค่ไหนตามที่ว่ามาในสามพระพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีเราได้จุดไหนบ้างถ้าเราจะมองไปในสมัยพระพุทธเจา้าและสมัยหลังพระพุทธเจา้าก็มีหลายท่านแค่ฟังเทศจบเดียวยังอาเจลกอาจารย์ของ,ของท่านอาโศกรรมหาราช ท่านนองตนขนาดหนักพิบูรราชาโปรดปรานไม่เจอพระหรันทักว่ายัางไงถ้ายตนะท่ลืมยัตตนะเสร็จแล้วหรือเพียงเท่านี้ก็เกิดความระอายถ้าพระองค์นั้นเทศอัตตนะอายัตน,นะก็ได้หูตาจมูกลิ้นกายใจตาเห็นรูกจมูกสูดกลิ่นดิ้นเลื่มรสกายถูกเติมโหตภะนี่ไม่หูฟังเสียง เพียงว่าทุกอย่างมันไม่เป็นเรื่องไอ้เสียงที่ฟังได้หูแต้หูที่ฟังได้เสียงที่ผ่านมามันก็พังหมดไปกันทั้งคู่ไอ้รูปที่เห็นได้ตาและลูกตาของเราก็ตามไอ้รูปเราบพังลูกตางเรามันก็พังไม่มีความหมายไม่มีรูปใดๆยรงอยู่ตลอดการตลอดสมัยไม่มีลูกตาทุกไหนที่มันจะดีเนี่ยยตนะนี่ไม่เคยเที่ยงกนันไม่มีความสําคัญ เพียงเท่าเทศในอายตานะนิดหน่อยเพราะนั้นแทนน่งก็เป็นประโสดาบันท่งเขาฟังเราซับข้างเดียวของเรามีครบหมดถ้าอยากจะทรบบาบวิจิตของท่านหลายนะักอ,อะไรไปได้บ้างในขณนะที่เรามีเวลาจะฟังก็ได้ฟังก็ฟังถ้านถ้าอยากจะอา่านหนังสือหนังสือก็มีอา่านไมเกาวุธ คือบกตำหลับตำารของเราครอบทวนทุกประการอุปก,ก,กรณ์ในการที่จะทำจิตเข้าถึงพระโสดาสีทากานาคารหันแต่เวลานี้เราเรื่องอะไรกันในบางนี่เรามัดใจของท่านดูแต่ยังระวังให้ดีนะบางท่านคิดว่าทำดีแต่เป็นชนชั่วอารมณ์จิตของท่านบางท่าน ถ้าบางท่านน่คนยังคิดว่าทุกท่านใช่เลยดีกว่าเราคนยังฟังแล้วพิว่าตัวเราเองนั่นแหละบางทีท่านคิดว่าที่ทำนะั้นมันดีแต่มันชนชั่วแต่บางทีที่พูดไปเราคิดว่าพูดดีแต่มันเป็นชนชั่วถ้้คิดชั่วพูดชั่วและทำชั่วมันมีผลดีไม่ได้ ก็จงใช้ลมใจว่าัต่นาโจทยตานาจนเตือนตนในตนเองไว้เสมอเกาะตำราว่าสิเกาะตำราแน้วไม่ใช่ใช้สัญญาเป็นเคื่องจำอย่างเดียวถ้าใช้สัญญาเ็คื่อจำอย่างเดียวนั้นไม่พ้นอเวจีเพราะมันกลายเป็นมานะทิฏฐิต้องใช้ปัญญาจะใช้แต่สัญญาสัญญาจำจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ตัดให้ได้ด้วย ตัดอารมณ์ก็ถึงจุดใดจุดหนึ่งที่ตำราเขาเขียนไว้มันง่ายแล้วไม่ใช่จะมันนั่งจำมันนั่งจดแล้วก็นั่งจำนั่งฟังแล้วก็นั่งจำจำมาไปพูดกันไปคุยกันนั่นมันเป็นทางแห่งนรกไม่เย็นทางสวรรค์ไม่เห็นทางพรมีโลกแล้วไม่เห็นทางปณิพา,า,าน์เราจำด้วยสัญญาเป็นสติสัมปัญญะ มาสติสมัมปจนญาคุมธำราจจำำราจำธำราราได้ก็ต้องมาคุมอารมณ์ด้วยเอาสติสมัมปจัญาเข้ามาคุมอารมณ์ให้มันทรงอยู่ตามนั้นเมื่อมีแต่สติสัมปจญญาอย่างเดียวนี่หมาก็ใช้ไม่ได้ต้องใช้ปัญญาเข้ามาฟาดฟังกิเลสให้พินาศไปไม่ใช่จะมาน,นั่งมองดูกิเลสมองไปมองมาเลยเชื่องในกิเลสเป็นเพื่อนกิเลสเสีย ปฏิบัติตามกิเลสเสียมสองพิกรกรเข้าไปอบายโยงกันไม่มีความหมายในการเจริญปรรมฐา,านเราต่อไปนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันแล้วหนดรู้ลงไม่ใจเข้าออกใช้คำพมนาไดพิจารณาตารมธิยาสาย,ยิ่งกว่าจะดิ้นสัญญาณบอกหมดเวลา